ทีนี้ผมจะ
ไล่มา
เลาะเอ่อชิดกระดูก
อ่าอ่าไล่มาเออเออไล่มาเออนิ่ง
ด้านนอกก่อนนะครับ แต่ว่าตอนนี้โดยโดย แนวเส้นสองนะครับ ยังไม่ชิดกระดูกนะครับ
เออเออเออค่อยๆเออค่อยๆนี่มันจะลงเลยลูกมันจะลงไปที่น่องเลยมันจะลงไปนู่นเลย
อุ้ยโทษค่ะ จ้าสวัสดีค่ะ อุ้ยตายโทษโทษ
มาไม่เป็นไร
นะครับ
เออจะลงเนี่ยเนี่ยจะลง เนี่ยมันจะลง แต่ข้อสำคัญเดี๋ยวต้องมาเอาอีกเส้นนะ
ครับ
อย่าเอาไอ้ไอ้ไอ้เส้นนั้นเส้นเดียวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกลับชิดกระดูกอีกทีนึงครับ
เออเออเอาเอากดไปเออขึ้นมา
นะครับ
เอาละนี่นี่ใช้ได้นี่เอา
นะครับ
เอาแล้วไอ้หนูตามลงมาอีกหน่อย
อ่า
ตามลงล่าง ตามลงนี้ตามลงนี้
ไม่เป็นไร
ตามตรงนี้เหรอครับ
เออตามลงนี้เออเออเออ
ไปตอนนอก
เออเบาเบานิดก็ได้เพราะตาเป็นเป็นไร
อ่าโอเคครับ
เออ เออเนี่ยตามลงนี้ตามลงมาตามลงอีกตามลง
ตามตรงนี้เลย
ไม้นั่งตรงนี้
ล่าง
อ่า
ตามลงม้วนล่าง
ก็ได้เนี่ย
เออเออแล้วไล่ลงไป
อ่า
จะได้
เออแล้วกดลงไป
จะได้เห็น
กดลงไปกดนิ่งนิ่ง
ครับ
ไม่เห็น
อ๋อนิ่งๆนะครับ
นิ่งนิ่ง เออนิ่งแล้วก็ดันหัวนิ้วโป้งมือให้ให้มันวิ่งลงไปทางนู้นให้วิ่งลงล่าง
อ๋อแนวใช่ไหมทิศทาง
อ๋อ ครับ
เออแนวตั้งฉากเออ๋นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละนั่นเออเออเออนั่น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 มันจะไปด้านที่
อ อคือบังคับเลือดที่ลงไปข้อเท้า นะครับ
อ๋อทิศทางบังคับเลือดลงข้อเท้า
ที่ที่ข้อข้อ ข้อเท้าแพงด้านในนะ
ครับ ครับ
เออนี่แหละนี่แหละไอ้ไอ้การแก้ข้อเท้าแต่ส่วนบนส่วนบนต้องต้องแก้ไอ้ระหว่างไอ้ไอ้หนูกดให้ตาทีแรกไอ้ข้อเท้าบนน่ะ
ครับ ครับ
นั่นแหละอันนี้นี่นี่นี่หลักการแก้ของมัน
ครับ
นี่ แล้วมันจะยุบบวมด้วยนะ
โอเคครับ
เพราะเราแก้แล้วเลือดลมมันเดินไง
อืม
เข้าใจไหมลูกเลือดลมก็มันก็จะหมุนเลยจากที่มันตันอยู่มันจะหมุนเลย
ครับ
อืม
และไอ้พวกไอ้ไอ้พวกที่บวมเนี่ยยังมันยังไม่หายบวมเนี่ยมันจะยุบตามเลย
จะยุบทันตาเลย
ครับมันจะยุบแบบแบบแบบโอ้โหมองเลยว่าหูยุบเลย
นวดนวดแล้วยุบเลย
ยุบด้วย
อืม
และไอ้พวกขาบวมก็เหมือนกัน
อืมถ้ามันแบบพวกบวมลมอะนะ
ไอ้ขาบวมที่เอาไม่ลงก็เอาแบบตาอย่างเงี้ย
อืม
พวกขาบวม
อืม
อืม
แต่ขาบวมเดี๋ยวต้องมาไล่อย่างนี้ต้องมาไล่เส้นใต้อีก
ยัง อ่าแล้วเลาะยังติดไว้นะขาบวมที่วัดต้นเหวอะ
นะครับ อ่า
ติดติดเขาไว้ครึ่งปีแล้วนะ <laughs> บอก
ขาบวมเลย
เขาบอกว่าเขาเขาดีขึ้นแล้ว
จะไปทำให้เขา ขาบวม
ดีขึ้นไหมเอาเอาเอาขาบวมนะ
ไม่จนเขาดีขึ้นเองแล้ว
ขาบวมมันต้องเปิดตัวนี้ด้วย
เออ
อ่า
ลุงครับผมทำงานอยู่นะเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เอาโอเคนี่นี่นี่ขาบวมต้องเปิดตัวนี้ด้วยนะลูกนะ
อ่าทีนี้เปิดประตูลมนะครับ
ประตูลมอ่ะ
คนไข้
ประตูลมอ่ะก็ยังว่าตัวนั้นเราจะเปิดก็ได้มันมีปุ่มอยู่ปุ่มหนึ่ง
อัมพฤกษ์อัมพาตแล้วฝึกเดินใหม่ๆนะ เดิน
ครับ
ปุ่มข้างประตูลมเลย
เยอะๆเนี่ย ชอบขาบวม
อืม
ปุ่มข้าง
เพราะนั้นเออ
ตรงนั้นไม่ใช่ลูก
ตรง
ช่วย
ถ้า
นี้นะครับ
กัด
เออ
ถ้าเรานวดเจียเขาได้จะดีมาก
ค่อยๆค่อยๆบีไอ้หนูถึงจะรู้งัดนิดนึง
ที่วัดต้นเหวนี่มันไม่มีใครทำได้
งัดขึ้นข้างบน
เออไม่ถูกเดี๋ยวเดี๋ยวตาบอกจุด
อ่าอ่าอ่าทางอย่าง
มี
ยังไม่ถูก
เดียว
นิดหนึ่งคุณลุงคะ
ถูกนี่นี่ตรงนี้นี่
ครับ
นี่
ปกติประตูข้อเท้าบวมเราจะกดแต่ประตูลมด้านบน
นี่ เห็นไหมนี่อ้าว
ไหมอะไม่เคยเจอตรงนี้อะ
อ๋อสัญสัญญาณห้า
นี่นี่นะเอา เออนี่นี่
เส้นใน
ไหมจะกดแต่ด้าน
นี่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 ตัว
ครับโอ
บนไงมัน
นี้อ่า
เคครับ
ก็ลดในระดับ
อ้าวอ้าว
อ่านะครับสัญญาณห้
หนึ่งนี่ไงตรงเนี้ย
เออเนี่ยมันจะลงนู่นเลยมันจะวิ่งไปนู่นเลย
าล่าสำนัก อ่าครับมันจะออกนิ้วโป้งเลยใช่ไหมครับ
ออกเลยมันจะไปเลย
อ่าโอเคครับ
นี่เข้าใจนะนี่นี่จะวิ่งล้าวเลยนี่ไปนี่เลยออกนั่นเลย
ตัวนี้คือตัวนี้คือสัญญาณห้าล่าสำนัก
อืมเออโอเคนะแต่ว่าตาไม่ลืมตาไม่ลืม
อ่าครับเดี๋ยวผมผมผมจะไปไปเสริม
ตามอะไร
ทางถนนทาง
เพื่อว่า
เออพี่
ถนน
เด็กที่
อ้วนเปิดไม่ดังไง <laughs> มีเทคนิค
เอ่อคนที่ฟังวิดีโอของเราเขาจะเข้าใจครับ
เนี่ยค่อยๆ
เข้าใจนะ
ครับเข้าใจ
ค่อยๆนะ
เออ มันจะไปมันมันจะไปชู่ซ่าชู่ซ่าอะไรของมันเลย
ต้องเปิดตรงเอาตรงงอ
ครับ
นี่เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอเราเปิดแล้ว
เดี๋ยวก็ให้
ยังไม่ได้อืมให้เขาเสร็จ
เปิดได้หนูไล่ขึ้นมา
ยังไม่กินยังไม่กิน
ก่อน
ไล่ชิดกระดูกขึ้นไปเลยใช่ไหมครับ
เอาให้เสร็จก่อน
ไล่ขึ้นไปอีกเออเนี่ยนะไล่ขึ้นมา
ครับ
ตามมั่งสลับบ้างอะไรบ้าง
อ่าสลับฟันปลานะครับ
เออสลับวันป้าบ้างอะไรบ้างอะไรแต่ตอนนี้
ใส่กระเป๋า
คือ
ปฏิภาณของเราแล้วล่ะ
ครับ
แต่ว่าเราต้องแก้จุดนี้พูดว่าข้อแพงแพงด้านใน
ครับ ครับ
เออเนี่ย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 ไอ้หนูก็ปฏิภาณของไอ้หนูตอนนี้นี่ใช่ไหม เนี่ย
อืม
อ๋อนี่ให้นวดแบบของอาจารย์ดล็อกก่อน
ปฏิภาณ เออเออเออเดี๋ยวล็อกก่อนนี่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 
ครับแล้วก็ คนละเพลงครับคนละเพลง
เออคนคนละด้านใกล้เคียงกัน
ครับ
นี่เห็นไหมนะ
ต่อนิ้วต่อนิ้ว
เออนี่นี่นะนี่นี่พูดถึงว่าขาแพง
ครับ
ที่ไปเรียนอาจารย์น้องมาใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยนะ
ปกติอาจารย์ดล็อกไม่ได้นวดแบบนี้ไม่ใช่หรอ
ครับ
มันไม่ใช่ขาแพงอย่างเดียวมันแก้เท้าบวมก็ได้
เช็ดอันนี้นะครับ
แต่แต่เราต้องเปิดไอ้ตัวที่ตาว่า
ครับ
เปิดไอ้ปุ่ม
อืม
ปุ่มปุ่มที่ตาให้กดเมื่อกี้
ปกติ
อ่าสัญญาณห้า
เออเออตัวนั้นด้วยมันถึงจะมันมัน
สัญญาณห้านะครับ
อืม
มันถึงมันมันถึงจะเปิดลมเข้าไปเออ
ต้องให้นิ้วโป้งกระดิกนิดนึงครับ
อ๋อเท้าขาบวมถึงจะได้
นิดหนึ่งเราเพื่อ แต่อย่าแรงอย่างนี้นะเพราะว่าแรงอย่างนี้มันมันเขาเรียกมันเกินไปเพราะว่าเราต้องต้องหย่อนลงมาแล้วพอเรากดปั๊บเราก็หาเลยหาสัญญาณนี่
ครับครับ ครับ อืม ครับ อืม
นี่จะออกไปชาปิ้งเลย ออกไปชาเลยไอ้เม็ดเนี้ยเป็นเม็ดที่เปิดสัญญาณ
ครับ
เมื่อเพื่อเพื่อจะนี่นี่ตรงนี้
อืม
นี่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 เดี๋ยวตาจะจับไปดูเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ขอเท้าครับขอเท้า
นี่นี่นี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม นี่
นะครับ
นี่
อยู่ใต้ที่เราหมุนนะเนาะ
เจอไหมนี่นี่ครับผอผอขออนุญาตนะผอ
อยู่ใต้ที่เราหมุนนิดเดียว
ขออนุญาตนะอ้าวผอลองงัดงัดงัดตามันจะมีเม็ดหนึ่งผอลองชี้ดู
เจ็บไหม เนี่ยครับอยู่นี่
อยู่ใต้ที่เราหมุนน่ะนิดนึง
เนี่ยอ่ะผอเท้ามา
ใช่ใช่ครับ
เอาเอาเท้ามาให้ให้ให้
เนี่ยที่เวลาเราหมุนข้อเท้า
อ่าใช่
ให้ตาลงให้นิดหนึ่ง
จะอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
มันจะมีเล็กๆกึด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 
อ่านิดนึง
เออนี่นี่
กึด
เนี่ยตัวนี้
เห็นไหม
แต่เจ็บที่เป่งเลยเส้นเนี้ย
เดี๋ยวผอ
ตัวนี้เขาจะตรวจว่าอัมพฤกษ์รักษาหายหรือ
อ๋อเป็นเม็ด
เห็นไหม
ไม่หาย
นี่
ถ้าเจ็บ
อืม
ออกไหม
นี่ยังพอรักษาได้อยู่
นี่นี่นี่ตัวที่เราจะบายจะระบายลม
ครับ
อืม
ต้องเอามาช่วย
ไอ้ฉี่
อ๋อเราต้องงัด
ลม
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่างนี้
ติดลมอะไรมันจะต้องมันจะต้องลง
จะให้เขาเสร็จกันก่อนเดี๋ยวค่อยกิน
อ๋อต้องได้ความรู้สึกขนาดนี้จึงจะระบายลมได้
เอาไว้ก่อน
ใช่ใช่
เดี๋ยวค่อยกินตังค์
และ แก้ขาบวมได้ด้วยนะ
ครับ
ที่ตาบอก
อืม
นี่ขนุนนี่มัน
แต่ยังบอกไม่หมดอ้าวไอ้หนูไล่ขึ้นมาบนนี้อีก
พอแล้วเดี๋ยวนั้นเดี๋ยวจ่ายตังค์เลยเดี๋ยวลืม
อืมของพวกเราไป
ไล่ขึ้นมาบนนี้เลย
อาจารย์
ไปกดเม็ดอย่างนี้เหมือนเดิม
ไล่ค่อยค่อยไล่นะ
ครับ
ไอ้พวกขาบวมนะขาบวมทั้งขานะ
สี่ร้อยห้าสิบ
ครับ
เนี่ยเอาไล่ขึ้นมา
ขนุนนี่มัน
ไล่สลับก็ได้ลูกเพราะ
เริ่มงอมแล้วเนี่ย
อืม
ตอนนี้ตัวนี้ต้องถึงสาม
มันเริ่มงอแล้ว
นะครับ
เออนี่นี่ก็ใช่นี่นี่ลงจะจะจะ
นี่มันมันไม่ใช่
ปกติ
ลงเข่า
พันธุ์
ไม่ใช่นวดแบบนี้
เลยจำไว้
อันนั้นอันนั้นพันธุ์จะอร่อยกว่า
ไม่ใช่หรอ
ตอนนี้ผม
นี้เนาะ
ก็เมื่อกี้เราเตรียม
อ๋อ
แบบนี้
กับ
ขนุน
มัน
อาจารย์แล้วครับ
นั่นเหรอ
แบบนี้
อ๋องง
อันนี้คือ อันนี้คือเราเราแจ้งอาจารย์คือเมื่อกี้ใช้หลักสูตรของอาจารย์ครับ
งอแล้วไม่อร่อย
อืมนี่นี่ นี่
ไม่มีแบงค์ห้าสิบอ่ะ
กดขึ้นมา
นะครับ
กดขึ้นมา
ไม่สี่ร้อยพอ
ของพี่พื้นหมอโอ้หนู
สลับ กดขึ้นมา
พี่ดื้อหนู
เอาสี่ร้อยพอแบงค์ห้า
หนู
เออกดขึ้นมา
สิบไม่มี
คือเมื่อกี้เราคุยกับอาจารย์แล้วว่า
เดี๋ยวหนูเอามาให้
เดี๋ยวค่อยไป
อืม
ขอพันหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยไปนั่งดูก่อนก็ได้
กดขึ้นมา
ก็เมื่อกี้ผมผมนวดของผมก่อนใช่ไหมแล้วเราแกบอกว่าเดี๋ยวของของแกพันหนึ่ง
ไม่มีกระเป๋า ฮะ
เออนี่
ก็เรา
ยา
นี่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 
ก็เลยเลยมัน
ย าอะไร
นี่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 ตรงนี้นิ่งไว้
ที่สั่งถุงละร้อย
พวก
ครับ
แปดสิบ
บวม
ตัวนี้นะครับ
ไม่ใช่เหรออาจารย์
เออนี่นิ่งไว้เออเอาแล้วก็ไล่ขึ้นมา
อ๋อร้อยห้าสิบ
ร้อยห้า
ครับ
ไอ้หนูเอาเส้นสองเออในเส้นนั้นถูก
สิบ
ถูกนะครับ
นั่นนี่อันนี้ถูกนะจำไว้นะ
ร้อย
ขายลูกขาย
มันจะตึงเห็นไหม
ร้อยแปดสิบนี้ราคาสมาคมเนี่ย
มันจะตึงมันมันมันจะไม่ใช่กับ
ที่
ขายลูกสาว
เนื้อ
ครับ
เออ
ชวน ที่จริงที่ชวนพี่ดื้อเข้ามาดูด้วยนะพี่ยอนพี่ดื้อแกอยากเข้ามาดูด้วยเปล่า
นี่ อ่ะนี่เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยพลิกแล้วมันจะ เออเข้ามาที่เข้ามาเออนี่นี่
ชวนแล้วใช่ไหม
ใครอ่ะ
นี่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 ใช่อันนี้เบา
อาบน้ำชวนชวนมากิน
อันนี้เบา
แต่ว่าอันนี้ตาไม่ได้ไม่ได้
ขนมพี่ดื้อ
ใคร
เป็นไรไงมัน
ยัง
อ่าครับ
จะชาไม่ไหวไง
เออเชิญดื้อมากินหน่อย
แกนั่งอยู่อ่ะ
อ๋อทีนี้ผมน้ำหนักเบา
เออ
แกอยากเข้ามาดู
ลงสักนิดนะครับ
เออเออเบา
นวด
กำลังกำลังสูบบุหรี่อยู่
ไอ้หนูเบานิดเพื่อให้รู้เท่านั้นเอง
อ่าครับแนว
กำลังเป่า
กด
เส้นถูกต้องไหม
ลมอยู่
เมื่อกี้ชวน
ถูก
เส้นถูกแต่เพียงแต่ว่าน้ำหนักต้องให้เบากว่านี้
เข้ามากินขนมบอกไม่มา
เออฮะก็คือ
ไอ้ชวนกินขนม
เพราะว่าเราไม่เพราะ
เราไอ้หนูก็ดู
ชวนกินหนูไม่มาบอก
ตาไม่ได้เป็นอะไร
เออไอ้หนูก็ดูสีหน้าเขาดิเข้าใจแต่ต้องให้ถึงนี่
อ่านะครับ
ชวนมาดูชวนมา
อ่าเคยเคยครับ
ต้องถึงนี่ลูกต้องถึงนี่ต้อง
ดูนวดแกอยากดู
นะครับ
มาอีก
บอกว่าชวนมาดูนวด
มาอีก
ก็คือผมสุดท้ายผมจะมาเปิดประตูลม
อืมแต่ไม่ชวน ก็บอกหนมเต็มบ้านเลย
ต้องตัวนี้มันมีประตูลมอีกตัว
หนมเต็มบ้านเลย
ครับ
มันมีอีกตัว
มันจะมี
มีอีกเม็ดหนึ่ง
ครับ
มีอีกเม็ดหนึ่ง
แกบอกตาว่าถ้าแกจะนวดอ่ะ
เพราะว่า เพราะว่าพี่
นี่นี่นี่
ถ้าแกจะทำนวดแก
ตั้งแต่ตานวดให้
อันนี้ถูก
ถึงไม่ถูกก็ไม่เป็นไรมันเฉียดแต่เราให้นิ่ง
พี่ดื้ออะพี่ดื้อสนใจเลย
เออพอโดน
จะ
อ๋อต้อง
ตา
บอกผมนวดได้เลย
ให้นิ่งนิดใช่ไหมครับ
เออให้นิ่ง
แล้วว่าไง
หลังจากนวดกัน
ถ้าผมจะ
เออให้นิ่ง
แล้วอ่ะ
ทำนวด
ลงไปเดี๋ยวนะตาจะบอก
จะนวดคนอื่นตอนนี้ผมนวดได้เลย
ครับ
คือไอ้หลักการนิ่ง
ดื้อ
โอ้
เนี่ย
แกนวดตานวดให้อ่ะแกบอกแก
เรานับอีกใจ
อ่า
นวดได้เลยอ่ะ
อีกใจของเรา
นั่น
เลยบอกให้แกเข้ามาดูไง
เหรอ
ไม่เรามันโดน
ไอ้หนูจะเอา
เออเริ่ม
หนูมา
ยี่สิบ
มีของ
ตลอด
หรือสามสิบ
เก่าอ่ะ
แล้วไง
แกเริ่มชอบแล้วอ่ะ
หรือสี่สิบอะไรนับเลย
เลยเคย
เออจะได้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ชอบ
ไม่ต้องเดินตาม
โดนเราซ้อมมาตลอดอ่ะ
โอเคครับตรงนี้ไม่
เดี๋ยวให้มาดู
อ่าคือเหมือนเปิดประตูลมทั่วไป
เริ่มชอบนะ
ไอ้บอกตาว่าเนี่ยโดนดีดพิน
เออเหมือนประตู
เหมือนเปิดประตู
ตรงนี้เป็นประจำ
ลม
ลมทั่วไป
เออตรงนี้ดีแล้วมัน
อืม
คือมันก็จะไปช่วยตัวนี้มันจะ
ตึงออกไปนะ
ไม่
เออ
ไปเลยวืบ
มันดีดของผม
ก็มันจะวิ่ง
วืบ
ประจำ
ออกไป
วืบเออวืบวืบวืบไปเลย
ไหนมานวดหัวให้มา
ออกปลายเท้า
ออกไปเท้า
ไปดูที่ก่อน
อ้าวเมื่อมันบวม
ครับ
อ้าวนี่ไล่บอกสอนขาบวมไปเลยเลย
เอาเตรียมชุดนอนมาเลยนะชุดเนี้ยชุดเที่ยวชุดนอน
ใช่ครับ
ไอ้หนูก็มาแถบนี้
ชุดอะไรเลย
อีกอีกด้านหนึ่งใช่ไหม
อีกด้านหนึ่งมาอีกมาแถบนี้อีกขาบวม
เนี่ย
ปรากฏว่า
อ้าวมา
นอนกับผู้ชาย
งานนี้บังได้มากกว่าเพื่อนเนาะ
ก็ต่อต่อไปก็คือเรา
ตาย
อ้าวไล่แถบนี้ก็ได้ขาบวม
นอนกันห้องเก่าอะไร
ไล่แถบนี้ก็ได้เพื่อที่ว่า
เอาไล่แถบขวาไม่ต้องขยับ
เราไม่อยากนอนนอนห้อง
วิดีโอจะได้เห็น
เออเออเอาเอา
เก่าแหละ
ครับ
เอาแถบนี้เอาขาบวม
อ่า
ขาบวม
ขาด้านนอกนะครับ
อ่า
ผมจะเน้นสัญญาณ
คือบวมเนี่ยนะ
ครับ
หากบวมไล่หมดเลย
ครับ
ทุกเส้นต้องไล่หมด
อ๋อทางนั้นผมจะสลับฟันปลานะ
ไม่ติดใช่ไหม
เออสลับฟันปลา
ครับ
เพราะว่าไม่ไม่อยากให้เห็นนะพี่นั่ง
ทุกเส้นไล่หมดลูกทุกเส้นไล่หมดนะจำเลยนะ
อยาก
นะครับ
นี่
ซูมแต่ขา
ทุกทุกเส้นไล่หมดเออไล่เออนี่นี่แล้วมันจะลง
ครับ
ทุกเส้นไล่หมดหากไม่ไล่แบบนี้ไม่ลง
นะครับ
เออทุกเส้นไล่หมดพวกขาบวมนะเพราะมันจะบวมทั้งขาเลยใช่ไหม
อืม
บวมทั้งขาเลย